ร้านเขามีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเด็กคนนั้นยิ้มเหมือนเราไปมองเห็นเขาอะแล้วเขายิ้ม แล้วบอกว่าเอ๊ะฉันอุปทานไปเองหรือเปล่าเนี่ยแกก็แพนแพนแพนไปใกล้ๆน้องไอ้ผู้ชายเนี่ยเป็นรูปเด็กผู้หญิงขึ้นมาเป็นเป็นเด็กผู้หญิงผมบ๊อบมาค่ะบ๊อบบ๊อบเด็กก็ประมาณสักห้าหกขวบเหมือนกันเด็กผู้หญิงคือแบบคู่กันเลยบอกอะ เฮ้ย ฉัน <laughs> ฉันฉันปกติดีหรือเปล่าเนี่ยคือคือ คือแบบเราเห็นในสิ่งที่แบบ คนถ่ายแกไม่เห็นอะเนาะคือแกก็ปกติแกก็แพนกล้องไปเรื่อยๆแต่แพนแต่แกไม่ได้แพนกล้องไปทางป่าอะไรอย่างงี้ไงแกแพนกล้องแบบเหมือนเห็นระดับลิงนั่งแล้วก็เห็นแบบดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเห็นหน้าเด็กสองคนนั้นก็เลยบอกว่าเออแสดงว่าพี่คนเนี้ยแกต้องขายอะไรอยู่ข้างทางแล้วเหมือนมีอะไร แกคงใจดีนะเพราะว่าฟังจากที่แกคุยกับลิงแล้วแกเป็นคนใจดี แกคงจะเอาอะไรมาถวายให้ของแกขายดีให้สัมภเวสีแถวนั้นได้กินและให้ของเรียกลูกค้าเข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้นะว่าแกมีกุมงกุมารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กสองคนเนี่ยเหมือนเขาแบบน่ารักคือเขายิ้มจากภาพที่เราเห็นเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเอออย่างนี้ก็มีคือ ถ้าดิฉันคิดดิฉันว่าเขาคงมาดูลิงตัวเนี้ยแล้วก็มานั่งเล่นกับลิงตัวนี้คือมานั่งดูอะไรเงี้ย นี่แหละก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าบางคนจะเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นเหมือนที่คุณคนนั้นบอกแล้วว่าขนาดดู YouTube เลื่อนเลื่อนไปยังไปเห็นอีกคนคนหนึ่งที่อยู่กลางสะพานโดยที่ ใส่ชุดสีขาวอะไรเงี้ย แกก็เลยแบบนั่นแหละหลายๆคนจะเห็นแบบเนี้ยแต่ว่าก็กลัวบางทีพูดไปคนอื่นก็ไม่เชื่อเนาะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดิฉันเซอร์ไพรส์เหมือนกัน มีน้องคนหนึ่งน้องที่ทำงานเก่าที่ที่ที่ทำงานคลินิกเก่าด้วยกัน น้องปีที่แล้วปีที่แล้วน้องบอกว่าพี่นาฏเนี่ย คือพี่ชายคนเนี้ยเขามาดูเขาเขาส่งเขามาดูดวงเรื่องพี่ชายเขาเนี่ยก่อนที่พี่ชายเขาจะเสียชีวิต เขาก็บอกว่าพี่นาฏเนี่ยดูให้หนูหน่อยสิคือจริงๆเราไม่ได้มีอาชีพดูอะไรนะคะคือคือเราดู เราดูเพราะว่าเขาขอความช่วยเหลือแล้วก็ดูไปเฉยๆดูเราก็บอกว่าอย่าเชื่อนะเราทุกอย่างมันอยู่ที่ เชื่อตัวเองเชื่อในสิ่งที่เหตุการณ์รวมๆแล้วเป็นยังไงอย่าเชื่อพี่นะเพราะว่าบางทีเราดูไปแล้วถ้ามันไม่ดีเรากลัวเขาจะเชื่อจริงจังอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเอาไปพิจารณาดูนะว่ามันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าพี่นาฏเนี่ยพี่ชายหนูหายออกจากบ้าน เขา พี่ชายหนูหายออกจากบ้านเนี่ยแม่หนูพ่อหนูนะแบบไปแจ้งความแล้วแต่ว่าตำรวจบอกว่าต้องรอให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ หรือกี่วันหนูดิฉันก็จำไม่ได้ละสองวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เขาจะรับแจ้งความนะคะ และทีเนี้ยน้องก็บอกว่าแม่หนูร้องไห้ฟูมฟายมากเลยตอนเนี้ยพี่นาฏดูให้หน่อยสิก็เลยแบบ เห็นใจเพราะว่าเห็นแม่เขาทุกข์ใจก็เลยแบบโอเคดูให้เลยดูให้ทันทีเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นก็เลยบอกว่าเขาถามว่าพี่เขาเสียไหมเพราะว่าหายไปแล้วติดต่อไม่ได้เลยโทรศัพท์โทรศัพท์ปิดหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยกลัวว่าลูกชายไปประสบอุบัติเหตุที่ไหนไหมเขาก็ไปถามโทรถามตามโรงพยาบาลต่างๆตามสถานีตำรวจต่างๆว่ามีคนมาแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงไหม เขาก็ คิดดูค่ะโทรไปถามนู่นนี่นั่นมันก็ต้องแบบ ต้องวุ่นวายจิตใจเนาะต้องแบบเกิดความสับสนวุ่นวายมาก ก็เลยนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุที่ต้องต้องดูให้น้องเขาแล้วเนี่ยก็เลยว่าไม่เป็นไรนี่แกก็สุขสบายดีนี่แกแค่เบื่อหรือเปล่าแค่เบื่อโลกเบื่อครอบครัวเบื่อลูกเบื่อเมียก็เลยหนีไปซะอะไรเงี้ยก็เลยไม่บอกใครให้ใครรู้อะไรเงี้ย น้องก็อุ้ยหนูเชื่อ หนูเชื่อแล้วพี่เดี๋ยวหนูจะไปบอกเล่าให้แม่หนูฟังนะ ดิฉันก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจริงเปล่าว่าอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นไม่นานไม่นานพี่เขากลับมาเขาบอกว่าพี่นาฏพี่ชายหนูกลับมาแล้วนะคือหลังจากนั้นหลายวันนะคะน้องว่าพี่นาฏพี่ชายหนูกลับมาแล้วนะหนู มันมันหนูก็ถามว่ามันไปไหนก็เลยว่ากูก็เบื่อครอบครัว เบื่อลูกเบื่อเมียนี้ไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเขาบอกว่า พี่ชายเขาหายไปอีกหายไปอีกแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมาดูอีกก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมแหละ หลังจากนั้นไม่นานเห็นน้องมาเล่าให้ฟังว่า น้องเขียนมาเล่าอีกบอกว่า พี่พี่ชายหนูเสียจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ เขาก็เลยบอกว่าหนูไปดูดวงมาน่ะ ดิฉันไม่เคยรู้จักพี่ชายเขาเลยนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นน้องคนนี้เป็นที่เป็นแค่ที่ทำงานเราไม่รู้จัก พี่น้องเขาเลยเออรู้จักน้องเขาแต่ว่าไม่เคยเห็นพี่เขาเลย เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่แถวระยองอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วทีเนี้ยเขาก็เลย มาบอกว่าพี่นาฏพี่ชายหนูเสียแล้วนะคนนั้นน่ะบอกอ้าวทำไมล่ะแล้วก็ตกใจเขาเลยบอกว่าเขาไปดูดวงมาแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยหมอดูน่ะบอกว่าพี่ชายเขาโดนผู้หญิงคนหนึ่งเอาไปเป็นผีผีผู้หญิง ใช้วิจารณญาณในการรับฟังในช่วงนี้นะคะเป็นผีผู้หญิงเอาไปผีที่อยู่นะตรงนั้นแหละมันหาตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาเลยบอกว่า เขาก็เลยไปณสถานที่นั้นไปถ่ายรูปถ่ายรูปถนนเนี่ยถนนแบบยาวๆเนี่ยค่ะไปถ่ายรูปแบบแค่ถนนละละ ไปถ่ายรูปเอาทางนะคะว่าทางมันเป็นแบบนี้เขาก็ส่งมาให้ดูพี่หน้าทางมันเป็นแบบเนี้ย หมอดูบอกว่าเป็นอย่างเงี้ย พี่ว่าใช่ไหม ดิฉันก็เลยดูจากภาพ ดูเฉยๆนะคะก็ไม่รู้ว่าตัวเองดูอะไรนะก็คือดูเฉยๆว่าเออมันจะมีอะไรหรือเปล่า ก็เลยซูมเข้าไป ก็เลย วงมาได้สองวง วงหน้าผู้ชายคนหนึ่งวงหน้าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็เลยส่งไปให้น้องดูบอกว่าดูสิ เธอว่ายังไง ตรงเนี้ยคือ น้องไม่ได้บอกนะคะตอนแรกนะน้องบอกว่าเฮ้ยพี่นี่มันหน้าพี่ชายหนูนี่ <laughs> ก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่ไม่รู้จักพี่เธอเลยนะแล้วว่าน้องมันก็รู้ว่าเราไม่รู้จักพี่เขาเพราะว่าพี่เขาไม่เคยมาที่ทำงานเราเลยอะไรเงี้ย น้องว่านี่มันหน้าพี่ชายหนูนี่พี่แล้วไอ้พี่ผีผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใครก็บอกว่าก็คงไอ้ที่คุณที่ที่หมอดูว่าเอาพี่เราไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความเชื่อของผีมันคิดว่าเป็นตัวตายตัวแทนไงคะจริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดนะเนาะ แล้วทีเนี้ยก็เลยบอกว่าเอ้าจริงเหรอพี่ชายเราเหรอมันบอกว่าน้องก็เลยว่าเนี่ยพี่ชายหนูเลยเนี่ยพี่พี่ชายหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าเขาอยู่บนพื้นนะคะอยู่บนพื้นถนน น้องบอกว่าพี่เนี่ยตรงนี้แหละที่พี่ชายหนูรถลงอะไรเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์ล้มลงอะไรเงี้ย จากการเฉี่ยวชนของรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะถ้าดิฉันจำไม่ผิด ก็เลยมอเตอร์ไซค์ก็ลงแล้วเนี่ยก็ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย หลังจากนั้น น้องก็เลยบอกว่า ดิฉันก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยมันมีคนเสียชีวิตเยอะแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยคือคือ ดูตามดูตามสิ่งที่ดิฉันดูให้เขาอะนะคะน้องบอกจริงพี่ หนูไปถามคนแถวนั้นและตรงเนี้ยเป็นทั้งที่มันไม่ใช่ทางโค้งทางอะไรนะคะมันเป็นทางตรงๆแต่มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะอะไรมาลงตรงเนี้ยทั้งที่แบบมันเป็นทางตรงๆไปเลยตรงที่เขาถ่ายมาให้เราดูนะคะ น้องว่าพี่นาฏเนี่ยอันนี้แหละหนูไปถามเขามาแล้วชาวบ้านบอกว่าจริงตรงเนี้ย มันมันมันมีหลายคนแล้วที่มาลงตรงเนี้ยแต่ว่าทั้งเขาก็เขาก็เชื่อแหละว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าบางทีคนที่เขามีเซนส์อยู่ก่อนเนี่ยเหมือนผู้ชายคนเนี้ยพี่คนเนี้ยเขาจะเห็นโดยที่คนอื่นไม่เห็น มัน มันจะเป็นแบบเนี้ยสำหรับคนที่เขามีเซนส์นะคะเขาจะมองเห็นในในบางอย่างในบางสิ่งที่ที่ที่ตาเขาเห็นเองโดยที่เขาแบบไม่ต้องกำหนดไม่ต้องเพ่งเลยอะไรเงี้ย เหมือนว่ามันจะมีหลายๆข่าวที่เป็นแบบเนี้ยที่ดิฉันก็เคยเห็นเหมือนกันที่แบบแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นข่าวอาชญากรรม ข่าวอาชญากรรมต่างๆน่ากลัวน่ากลัวต่างๆมันก็จะมีรูปรูปบางอย่างที่มันขึ้นมาใน ในข่าวในภาพนั้นคือในวิดีโอนั้นในคลิปนั้นโดยที่แบบเขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆของเขาปกติแต่ว่าคนที่มองเห็นพวกเนี้ยเขาก็จะเห็นเองโดยมันขึ้นมา ส่วนมากถ้าเป็นข่าวพวกนี้นะคะข่าวพวกน่ากลัวน่ากลัวแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นวิญญาณที่แบบเหมือนมายืนดูแบบ มา อะไรเหมือน มารอเพื่อนหรืออะไรก็ตามหรือแบบ มาอยู่กับกูสิมาอยู่กับกูสิอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นคือ เห็นไหมดิฉันเคยเคยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนที่จะจากไป <laughs> ก่อนที่จะจากไปก่อนที่จะจบคลิป มันเคยมีกรณีหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกฝังใจมากกับตัวเนี้ย มันเคยมีข่าวช่องหนึ่งตอนนั้น การที่คนจะเสียชีวิตโดยการใช้เตาอั้งโล่เนี่ย น้อยมาก แล้วมีข่าวข่าวหนึ่งบอกละเอียดมาก บอกละเอียดมาก ช่องหนึ่งดิฉันนั่งดูเลยวันนั้นนั่งดูแบบตั้งใจ บอกละเอียดมากว่าต้องทำเขาทำแบบนี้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 ดิฉันบอกว่าดิฉันคิดดิฉันดูแล้วดิฉันคิดว่าคุณจะบาปนะเพราะว่าเมื่อคุณบอกละเอียดขนาดเนี้ยคนที่เขาจ้องที่จะทำอยู่แล้วน่ะ เขาจะทำตาม หลังจากนั้นไม่นานคุณ หนึ่งสองสามสี่ห้ามาเรื่อยๆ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 ดิฉันบอกว่าโอ้ยคนที่อ่านข่าวคนนั้นน่ะบาปมากเลยในความ ในความรู้สึก ที่ ที่เราแวบกับเขาวันครั้งวินาทีแรกที่เขาอ่านข่าวแล้วบอกรายละเอียดน่ะเราคิดแล้วว่าคุณพูดทำไมแบบนี้คุณบาปนะคนอื่นเขาจะทำตามหลังจากนั้นก็มีทำตามมาเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยดิฉันก็บอกว่าโอ้ยยังบางอย่าง มันก็ทำไปโดยไม่รู้อะเนาะ คนที่อ่านข่าวก็ไม่รู้แต่แบบ หลังจากนั้นก็ว่ากรรมมาตกที่ตัวเองเพราะว่าตัวเองเหมือนตัวเองเป็นคนกระจายวิธีมันออกไป กระจายวิธีในการทำแบบนี้ออกไปเป็นคนบอกคนอื่นที่เขาคิดไม่ดีกับตัวของเขาอยู่แล้วหรือว่าคิดไม่ดีกับครอบครัว ปัญหาอะไรรุมเร้าแล้วเนี่ยเขาก็บอกวิธีนี้เราว่า เจ๋งสุดและไม่ต้องทรมานอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นคนอ่านข่าววันนั้นคงจะแบบ คงจะนั่นนะทำแต่ทำไปโดยไม่รู้ตัวเนาะแต่ว่า อย่างว่าละค่ะในเมื่อมันเป็นการกระทำไปแล้วผลมันได้ทำลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เป็นบาปเนาะ เป็นการช่วยให้คนอื่น ไปจากโลกนี้ได้ พอสมควรได้เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย โอเค ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของพี่คนนึงให้ฟังที่แกอยู่แถวอยุธยาแล้วแกเขียนมาถามเนาะก่อนหน้านั้นแกบอกว่าคุณนาฏเนี่ยสวดไปแล้วเหนื่อยเพลีย มากเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงคะแกเขียนมาถามหลังไมค์นะดิฉันก็บอกแกไป เดี๋ยววันหน้ามาเล่าคลิปนี้ของพี่คนที่อยู่อยุธยาให้ฟังละกันเพราะว่าแกมาต่อว่าอ่าไม่ใช่มาต่อว่าดิฉันนะมาต่อจากคลิปที่ว่าดิฉันบอกพูดถึงเรื่องการที่ดิฉันสวดแล้วแผ่ไปให้แถวแถววัดกุดีดาวัดใหญ่ชัยมงคลแกบอกว่าแกเป็นคนอยุธยาและอยู่แถวแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่าน ทุกท่านใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ปฏิบัติต่อไปเนาะดีกับตัวเราเองดีกับคนรอบข้างดีกับครอบครัว เราค่อยๆพิจารณาไปนะคะในการเดินทาง ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะดีกับหลายๆท่านแหละ เวลาเราเป็นคนกำหนด ทิศทาง เมื่อเราจะจากโลกนี้ไปเหมือนที่หลวงตาพูดนะคะว่า เวลาเราปฏิบัติตอนนี้เราเป็นคนกำหนดเองนะ เหมือนเราขีดเส้นทางให้ตัวเองแล้วเนี่ย จากสกลไปอุดรไปหนองคายไปอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะบอกว่าเออถ้าไปตรงเนี้ยระหว่างทางตรงเนี้ยทำอะไรบ้างไปตรงเนี้ยทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นการกำหนดแผนที่ให้ตัวเองอะไรเงี้ยจุดมุ่งหมายที่จะไปมีจุดและแต่ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะรู้จะเห็นจะเข้าใจ พิจารณาไปด้วยเนาะจะได้เข้าใจไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเควันนี้ลาไปแล้วลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีนะคะ